เกมตามหาขุมทรัพย์
ไม่เอาผมกลัว
ต้องหาให้เจอและไม่มีใครจะมาหยุดได้
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เพราะหมาตัวนี้จะนำไปสู่ขุมทรัพย์ เราจะวัดกันแค่2รอบเท่านั้น นี้เวอร์แชงขอเอาคืนพ่อบ้าง รอบแรกเวอร์แชงตามแคท รอบ2เริ่ม และก็เป็นไปตามแผน เกมแรกแคทชนะ ส่วนคนแพ้ต้องเล่นเกมต่อ ก่อนที่จะไปเกม2แคทก็ได้จัดของเซอร์ไพรส์โชว์
แอบมาปริ้นภาพเพื่อเซอร์ไพรส์ เอาไปแอบไว้หน้ารถ
และก็เป็นไปตามแผนโชว์นั่งเศร้าเลยชวนมาเล่นหาขุมทรัพย์ต่อเกมที่2มีอยู่ว่าเราไปเจอคนใจดีที่ไหนใบสู่ด่านถัดไปอยู่หลังลูกเลือกได้หนึ่งเดียวเท่านั้น
เออมีป่ะมีป่ะเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
ส่วนที่ลึกที่สุดของคันนี้
แคทจะย้อนกลับไปว่าแคทไปเตรียมขุมทรัพย์ตอนไหน
ตอนนี้คือโชว์อยู่ในรถแคทต้องเปิดหน้ารถแล้วไม่ให้เขาเห็น
มาดูกันว่าโชว์จะหาขุมทรัพย์เจอไหม
แปดเหรอ
โอ้แล้วพ่อจะหาเจอไหมเนี่ย
ขุมทรัพย์บางทีอาจจะไม่ต้องมีราคาแพง ขอแค่คนที่ได้รับยิ้มมีความสุขก็พอเวอร์แชงไม่ทำให้แม่ผิดหวังจริงๆ เมื่อวานโชว์ได้แกล้งเวอร์แชงเราคุยกันแล้วว่าจะเอาคืนพ่อ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
แล้วเวอร์แชงก็ทำตามแผน